สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคุณสามารถรับชมได้ทุกๆท่าทุกๆราศีนะคะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนค่ะคนคบคนคุยสามเดือนหกเดือนก็ดูได้หมดนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะมาดูกันหน่อยว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานของคุณก่อนนะห้าใบพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณอ่าสี่ไม้นะคะคุณพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วนะคะเพื่อนๆของเราหรือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าอืมคุณมีความสุขสี่ดาบไม่มองใครแล้วนะคะเนี่ย <laughs> คือเหมือนกับว่าคุณเจอคนถูกใจคนที่ใช่แล้วอะนะถ้าดูจากพลังงานอืมคุณพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครแล้วสักคนหนึ่งอ่ะพลังงานของคุณคือคุณพร้อมที่จะสร้างครอบครัวเพราะว่าคุณมีความมั่นคงแล้วคุณพร้อมที่จะมีคู่ชีวิตแล้วประมาณนั้นสามถ้วยคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขาเป็นสีสันนะคะเป็นความรักรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะที่คุณไม่เคยเจอเนาะเป็นความตื่นเต้นท้าทายนะคะ Temperance น่ะคุณมีพลังงานของการสื่อสารคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารการเดินทางนะคะหรือความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของระยะทางระยะห่างก็ได้นะคะพลังงานชาวราศีธนูขึ้นมาหกถ้วยหกถ้วยคนเก่าหรือเปล่าคนเก่ากลับมาคุยหรือเปล่ามีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปไหมก่อนหน้านี้นะคะบางท่านบางคนก็เป็นคนเก่าๆที่หวนคืนนะคะกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ด้วยนะมาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะเพื่อนๆของเราแปดเหรียญดูเหมือนเขาก็ตั้งใจกับความรักครั้งนี้นะความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะหมายถึงว่ามันอาจจะช้าแต่เขามีความสม่ำเสมอกับคุณนะอืมเก้าเหรียญนะคะคุณคือความสุขของเขาเลยแหละเขาอยากให้ความรักนี้เติบโตนะจากแปดเหรียญเป็นเก้าเหรียญน่ะเขาคาดหวังนะคะเขาอยากให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นหกดาบถ้าเขาเป็นคนเก่ากลับมาเนี่ยเหมือนเขาอยากจะทำให้ดีกว่าเดิมอ่ะเขาเขาจะตั้งใจมากขึ้นเขาจะนั่นแหละทำให้ดีกว่าเดิมใส่ใจคุณมากขึ้น แล้วก็หกดาบเนี่ย ถ้าเขาเคยจบความสัมพันธ์ใดๆมาก็ตามเนี่ย เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะ เนี่ยไพ่พลังงานใบนี้เหมือนกับว่าเขากำลังจะออกเดินทางละนะ กับความรักครั้งใหม่อะไรแบบนี้ เหมือนเขามีความหวังขึ้นมานะคะ เมื่อมาเจอคุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง The Chariot นะคะ พลังงานของนักเดินทาง คนทางไกล ชาวต่างชาติ ต่างภาษา คนที่ชอบความเร็วนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้หมดนะคะ คนคนนี้ เอ่อ นกมองว่าพลังงานที่เขารู้สึกกับคุณน่ะค่อนข้างดีเลยแหละนะ อยากมาเจอคุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน ขึ้นไพ่ห้าถ้วย อืม อย่างที่บอกถ้าเป็นคนเก่าของคุณเนี่ย เขายังรักคุณ อยากกลับมาแก้ไข บางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้น ยังรักคุณนะคะ ยังอยากไปต่อ ขอดูห้าเหรียญ ถ้าเกิดไม่ใช่คนเก่าละ สิบถ้วย ถ้าเกิดไม่ใช่คนเก่าก็คือคุณเนี่ยแหละนะคะ ที่มาเยียวยาบาดแผลของเขาในอดีตได้นะ เขาอาจจะเคยเสียใจเสียความรู้สึก ในเรื่องของความรักมาหนักเหมือนกันนะคะ แต่คุณน่ะมาสร้างความหวังและกำลังใจให้กับเขา เนี่ยเขารักคุณมาก เขาอยากจะเป็นความรักที่ ที่คุณเลือกเขาให้โอกาสเขา อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยความรักที่เติมเต็มนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วแหละนะคะ ถ้าเขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็พร้อมที่จะเริ่ม เริ่มต้นที่จะมีครอบครัวใหม่แล้วนะคะ กับคุณเนี่ยแหละ รักคุณนะคะ จริงจัง ต้องบอกว่าจริงจัง เพราะพลังงานไพ่แปดเหรียญเนี่ย ดูสิคะ ขมักเขม้นนะ ตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆ แล้วก็นั่นแหละ ถ้าเป็นคนเก่าก็คืออยากกลับมาทำให้ดีกว่าเดิม อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ขอดู ขอดู เอ่อ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อ เก้าไม้นะคะ สิบเหรียญ เขาจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอน เจ็ดถ้วย เขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ โลกทั้งใบจะเป็นสีชมพูทั้งคุณและเขานะคะ ความรักของคุณจะ จะเป็นความรักที่หวานชื่นน่ะ นะ เพราะว่า ขยับไพ่นิดนึงนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญเขาจะดูแลคุณ อยากจะอยู่เคียงข้างคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข เด็กถือไม้นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ขึ้นมา เขาจะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กับคุณจริงๆ เขาจะเป็นความรักที่คุณ ถ้าคุณรอคอยที่จะเจอความรักครั้งนี้ มาตลอดเลยนะคะ เขาเนี่ยแหละคือคนคนนั้น เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานของเด็กถือไม้ขึ้นมา พลังงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ความรักที่โรแมนติก ความหลงไหลนะคะ หรือเขาจะปฏิบัติกับคุณ อย่างดีเลยนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญนั่นหมายถึงการเป็นครอบครัวนะคะ ความรัก ความอบอุ่น การดูแล เอาใจใส่คุณก็อย่างดีเลยนะ อืม สิ่งที่เขาจะทำก็คือ ถ้าความรักครั้งนี้ต้องรอเวลาหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน เขาก็จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ ลงหลักปักฐานกับคุณน่ะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญน่ะนะ อืม ยังไงก็เลือกกันและกันแล้วนะคะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตระหว่างคุณและเขา ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าคนปัจจุบันนะคะ นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ คนเก่านี้กลับมาเพราะว่าคุณยังมีบุญวาสนายังเป็น พรหมลิขิตของกันและกันนะคะ ต้องหวนคืนกลับมานะ ต้องเป็นในลักษณะที่ไม่ได้ทำร้ายกันหนักนะ ไม่ได้มีไพ่ที่แบบจบกันไปไม่ดีอะไรแบบนี้กลับมาไม่ใช่นะคะ ถ้าคนที่กลับมาต้องเป็น เป็นคนที่เคย ตั้งความหวังร่วมกัน มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่มีเหตุบาง บางอย่างที่ทำให้คุณและเขาไม่ได้ไปต่อเท่านั้นเองนะคะ เนาะ เนี่ยการกลับมา ถ้าคุณมีคนเก่านะ การกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าดีมากๆ เจ็ดถ้วยอะ ความรักเป็นสีชมพูเลยนะคะ เป็นความรักที่หวานชื่นรื่นรมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอจิบน้ำสักครู่นะคะ อ่า ทีนี้ มาดูกันว่าแนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณค่ะ เป็นเช่นไร แนวโน้มนะคะ แนวโน้มเป็นเช่นไรคะ โอ้ บางท่านบางคนนี่แบบมีบุตรเลยนะ คือพร้อมไง พร้อมมากๆแล้ว อย่างที่บอกว่า คุณพร้อมเขาก็พร้อมนะคะ บางท่านบางคนคือแบบ อยู่ด้วยกันแต่งงานกันก็มีบุตรเลยนะคะ คุณจะถูกรักถูกดูแลถูกเอาใจใส่อย่างดีนะคะ ดูจากไพ่ใบนี้นะ คุณ คุณจะได้รับ การทนุถนอมจริงๆนะคะ คุณเป็นคนสำคัญ อบอุ่นนะนะ ไพ่ใบนี้คือพลังงานของความรักความอบอุ่นนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญยังไงได้พัฒนาแน่นอนจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนั่นหมายถึง ความมั่นคง การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนที่ใช่ คือคุณและเขาก็เลือกกันและกันละ แล้วก็รู้สึกว่าใช่แล้วแหละนะคะ เราไม่ปรารถนาที่จะต้องแบบไปเลือกใครอีกละนะ เราเลือกคนคนนี้ละ คนคนนี้ใช่สำหรับเราแล้วอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ คิงเหรียญ ความรักที่มั่นคงนะคะ คนคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะคะ สามารถดูแลคุณได้ แล้วความรักของคุณเนี่ย นอกจากความรักดีแล้วนะ อ่า คู่ของคุณเนี่ย การงานการเงินดีด้วยอยู่ด้วยแล้วส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆเลยจริงๆนะคะ The Hierophant บางท่านบางคนเนี่ยแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมด้วยนะคะ แต่แน่นอนนะ ความ ความรักของคุณน่ะ ยิ่งใหญ่ แล้วก็ อืม ไม่ ไม่มีอุปสรรคใดใน ในความรักครั้งนี้นะคะ ที่จะ เป็นอุปสรรคให้กับคุณได้เลยนะคะ อ่า ก็มองว่ามีโอกาสได้แต่งงานนะ เนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ไพ่แต่งงานนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ ได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อ่า ครอบครัวได้รับรู้ว่าเรา เรากำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะคะ ก็คือมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่แต่งงานนะคะ อยู่ที่ เอ่อ เวลาที่เหมาะสมของแต่ละคู่ บางคู่อาจจะยังไม่ถึงขั้นแต่งงาน แต่ก็คือผู้ใหญ่รับรู้แล้วนะคะ ว่า ว่าคุณและเขาเนี่ยคบกันอยู่นะ ก็คือเปิดเผยชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่บางคู่ไปนะ ไนท์ถือเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขึ้นมาเนาะ ความรักที่มั่นคง ความรักที่อบอุ่น ต่อให้อยู่ห่างไกลกันก็ มีความรู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้เหลือเกิน รู้สึกว่า คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีความรักที่มั่นคงให้กันและกันนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยคือคุณอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะคะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้คู่ที่ร่ำรวยก็คืออยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆของเราเนี่ยนะ ชีวิตแบบมีความสุขอบอุ่นนะคะ มีความมั่นคง อย่างแน่นอน แน่นอนนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะมีการรอคอย เกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการรอคอยที่ไม่ได้ทุกข์ทรมานเนาะ เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็มั่นใจในตัวคนรัก เขาก็มั่นใจในตัวเราว่า รักกันนะคะ แล้วก็ไม่วอกแวก ไม่ ไม่มีการระแวงสงสัยอะไรกันนะคะ อืม เป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีได้ด้วยนะ ไพ่ใบเนี้ยนะ เนี่ยดูสิ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ คุณที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอ้โห The Sun ทุกอย่างจะชัดเจนแล้วนะ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้ แน่นอนนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun ความสำเร็จ ความรักที่ เข้มแข็งนะคะ ความรักของคุณและเขาจะเป็นความรักที่แข็งแรงมากๆ ไม่มีอะไรมาทำลายความรักของคุณได้เลยจริงๆค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขาเป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ หรือเป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ไม่คุณก็เขา หรือเด็กกว่าคุณไปเลยก็ได้นะ ขึ้นไพ่เก้าถ้วยนะ ทุกคน ทุกคนจะ จะปรารถนาความรักของคุณมากๆ คืออะไร ความรักของคุณอะอบอุ่นมาก คุณมีความสุขมาก เขาจะเข้า เข้ากับทุกคนในครอบครัวของคุณได้ คุณก็เช่นกัน แล้วครอบครัวของคุณจะอบอุ่น ทุกคนน่ะ ปรารถนา แบบคุณมากๆ ทุกคนชื่นชมแล้วก็มอง มองดูคุณว่าทำไมคุณโชคดีจังนะคะ ที่ เอ่อ เจอคนคนนี้ที่คุณมีครอบครัวที่ดีขนาดนี้นะคะ คือทุกคนจะอิจฉาคุณน่ะ คือแบบว่าใครก็อยากได้อะความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะว่าคุณจะมีความสุขมากๆ King of Cups ในเรื่องของความรักนกบอกเลยว่าใครได้ไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเนาะ คือ เป็น เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อบอุ่นน่ะ แล้วก็ใส่ใจคนรักนะคะ ให้ความสำคัญกับคนรักนะ ถ้าได้ไพ่ใบอื่นอาจจะรักมั่นคงก็จริง แต่อาจจะไม่หวาน ไม่โรแมนติกอะ เออ ก็คือทำแต่งานแต่ไม่ได้มีใครนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีมุมโรแมนติกใช่ไหมคะ แต่กับคนคนนี้ เนี่ยคุณได้ไพ่ใบนี้ คุณจะได้คนที่แบบ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาอบอุ่นนะคะ ละมุน ใส่ใจคุณ รักคุณ แคร์ความรู้สึกคุณอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะ สี่ถ้วย ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอยหรือไม่ได้ดั่งใจในช่วงแรกนะคะ หรือนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเรื่องของเวลาหรือการรอคอยในความสัมพันธ์ก็คือ คนคนนี้ ถ้าเขาอยู่ อยู่ไกลจากคุณหรือมีเหตุใดที่ต้องแบบ ยังไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ เขาจะไม่มองใครเลย เขาจะรักคุณคนเดียว เขาจะรอแต่คุณนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบมองใครได้เลยนอกจากคุณ นั่นก็หมายถึงว่า คนคนนี้เขาจะมีการติดต่อสื่อสารคุณอยู่เสมอๆนะคะ สม่ำเสมอกับคุณ รักคุณ ใส่ใจคุณนะคะ แล้วก็จะไม่รักใครได้อีกแล้วนะ สองถ้วยอ่ะ ปิดท้ายด้วยไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นสอง สองไม้ค่ะ โทษทีไม่ใช่สองถ้วยนะ ความรักที่ อิ่มเอมใจเนาะ ความรักที่อุดมสมบูรณ์ คือต่างคนต่างก็ ทำงานในความรักครั้งนี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการ take action แต่คุณทั้งคู่เหมือนกับรักแล้วก็ใส่ใจความรักครั้งนี้ เหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็แบบความรักก็เติบโตแข็งแรงดีงามมีความสุขนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่หวานหอมจริงๆนะคะ ดีมากเลยสำหรับพลังงานคลิปนี้นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานคลิปนี้ดีมากๆเลย ก็ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ คุณจะได้ เอ่อเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเอง จำเพาะเจาะจงนะ มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการสนับสนุนทุกช่องทาง แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ ที่มอบให้แก่ช่องของเราค่ะ คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ